ฮ่าฮ่าวันนี้ได้รับภารกิจให้พาสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยไปส่งที่สวนสัตว์ฮ่าฮ่าเพนกวินกระโดดขึ้นมาเลยตามด้วยปลาวาฬตามด้วยน้องเต่าตามด้วยปลาฉลามแล้วก็ปลาวาฬยูนิคอร์นจระเข้แองกรีเบิร์ดตามด้วยเจ้าตัวอะไรนะครับ
เย
แก้ โอเคโอเคเจ้าสัตว์ทั้งหลายวันนี้เป็นรถบรรทุกจะพาเจ้าสัตว์ทั้งหลายไปส่งที่สวนสัตว์นะ บุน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 ตุ้ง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 อ้า ขับรถโดยปลอดภัยตุ้ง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 อ้า โอ้ยพังหมดเลยพังหมดเลยโอ้พังไม่เหลือเลยอะล้อก็หลุดหมดเลยตัวน็อตก็หลุดหมดเลยโอ้ยแล้วเราจะไปส่งสัตว์ที่สวนสัตว์ยังไงล่ะเนี่ยโอ้ยไม่น่าเลย
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
มัวแต่ร้องเพลงเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุเลยทำยังไงดีล่ะครับทีนี้ใครจะช่วยได้บ้างเนี่ยจะไปส่งของยังไงล่ะเนี่ย จะต้องพาสัตว์ทั้งหลายไปส่งที่สวนสัตว์นะ
แม่พาไป
พาไปไหนคะ
ร้าน
มีร้านเหรอคะ
ใช่และอยู่ใกล้ๆมาก
โอ้ ร้านอยู่ใกล้ๆเหรอคะ
ใช่
เอางั้นพวกเจ้าเพนกวินทั้งหลาย เจ้าเพนกวินช่วยกันขนชิ้นส่วนต่างๆ ไปส่งกัน ที่ร้านซ่อมรถแล้วกันนะ ได้ เดี๋ยวเราพาไปส่งกันที่ร้านซ่อมรถนะเผื่อจะมีใครใจดีที่จะซ่อมเราได้บ้างดูชิ้นส่วนเราสิ
แม่ครับมาร้านไหน
โอ้พาไปร้านโอเคอุปกรณ์ยังไม่ครบ
นอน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 
โอ้ยตัวน็อตต่างๆหลุดมาเลยโอ้ยพวกเจ้าสัตว์ต่างๆนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ยเราขอโทษนะเมื่อกี้เราก็แข่งกันมาสองคันน่ะแข่งกันมาสองคันแล้วก็ไปชนเธอพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะรับผิดชอบค่าเสียหายต่างๆให้แล้วกันนะเมื่อกี้ก็ซิ่งเกินไปนะเราสองคันเนี่ยแข่งกันมาไงก็เลยไปชนเธอเนี่ยสัตว์ทั้งหลายก็เลยบาดเจ็บหมดเลยอ่ะดีนะที่เรามีร้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยร้านน้องอั่งเปา โอ้ร้านน้องอั่งเปาเขาซ่อมเก่งมากๆเลยนะ เดี๋ยวเขาจะทำให้เธอเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมทุกๆอย่างเลยขอเวลาหน่อยนะเธอรอหน่อยนะ ร้านน้องอั่งเปานี่เขาซ่อมได้ทุกอย่างรักษาได้ทั้งคนรักษาได้ทั้งสัตว์รักษาไดโนเสาร์ได้แล้วก็รักษารถที่บาดเจ็บได้ด้วยนะ เขาสามารถที่จะซ่อมได้ทุกอย่างเลยถ้าอะไรมีปัญหา มาหาร้านน้องอั่งเปาได้เลยนะ รอหน่อยนะน้องอั่งเปาเขากำลังประกอบให้อยู่ โอเคโอเค ฉันนั่งรออยู่แถวนี้แหละนะ โอ้ยแล้วเราจะไปถึงสวนสัตว์กันกี่โมงเนี่ย โอเคก็ต้องรอกันไปก่อนเลยนะ โอ้ยเมเม่น้องหิวข้าวแล้วอ่ะน้องเต่าหิวข้าวแล้วอ่ะ เราต้องรออีกนานไหมเราถึงจะได้ไปสวนสัตว์กันนะเมเม่ ไม่นานหรอกนะลูกรอหน่อย ได้ได้ได้เดี๋ยวหนูรอก่อนพี่อั่งเปารีบซ่อมให้น้องหน่อยนะครับน้องหิวหม่ำหม่ำแล้วค่ะพี่อั่งเปา
ฮะ จริงเหรอ
จริงครับน้องเต่าหิวหม่ำหม่ำครับ
มันสามารถเป็นร้านอะไรก็ได้
เอาตอนนี้ซ่อมก่อนแล้วกันนะคะพี่อั่งเปา
เดี๋ยวจริงๆอ่ะ
ใส่ตรงไหนก่อนดีล่ะครับ
นี่ใส่อันนี้น้องว่า
อ๋อใส่ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ
น่าจะใส่ตรงนี้ก่อน
ใส่แล้วก็จะต้องหมุนหมุน หมุน
หมุนให้น้องมันเข้าไปให้แน่นๆก่อน
หมุน อ๋อหมุนน็อตให้เข้าไปแน่นๆก่อนใช่ไหมครับ
ให้ติดกัน
ให้ติดกัน
มันติดอ่ะ
ล้อหลุดหมดเลยอะพี่อั่งเปาดูสิ เนี่ยล้อนี่หลุดกระเด็นกระดอนกระเด้งกระโดดเลย
แม่ นี่มันเข้าไปข้างในแล้วนะแม่มันเข้าไปข้างในแล้วเห็นไหม
อ๋อ ล้อนี่หลุดกระเด็นกระดอนกระเด้งกระโดดดุงดังดุงดังไปหมดเลยอะครับเมื่อกี้อะครับ
นี่ มันต้องเอาอันเนี้ย
ซิ่งเกินไป สัตว์ต่างๆเนี่ยหล่นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับไปหมดเลย
เดี๋ยวมันน่าจะใช้อันนี้ก่อน
โอ้ยช่วงนี้รถก็จะเยอะเยอะหน่อยอะครับเพราะว่าเป็นช่วงวันปีใหม่ด้วย รถเยอะหน่อยต้องขับอย่างระมัดระวังนะคะ โอ้ยเมื่อกี้ฉันก็ไม่น่าจะซิ่งกันมาเลยนะซิ่งกันเกินไปหน่อยนะเนี่ย ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่าซิ่งเกินไปน่ะให้ขับดีๆช้าๆเธอก็ชวนฉันแข่งอยู่นั่นแหละ โอ้ยไม่ต้องมาทะเลาะกันหรอกนะไม่มีใครอยากให้อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นหรอกนะ ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันเลย โอ้ยเป็นกำลังใจให้พี่รถบรรทุกนะจะได้พาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไปส่งที่สวนสัตว์กันปลาฉลามก็หิวมากแล้วนะเนี่ย ปลาฉลามก็หิว
น้องมันเป็นอะไรอ่ะ
เต่าก็หิว จระเข้ก็หิวนี่เธอเป็นปลาอะไรเนี่ย ฉันเป็นปลาอะไรดีล่ะเนี่ย ฉันน่าจะเป็นปลาโลมาพ่นน้ำหรือเปล่า ไม่ใช่ฉันนี่แหละ เธอเป็นปลาวาฬหรือเปล่า อ๋อฉันเป็นปลาวาฬ แล้วฉันเป็นปลาอะไรฉันมีเขายูนิคอร์นด้วยอ่ะ เป็นปลายูนิคอร์นก็ได้
บาวางเจลคอน
ปลาวาฬยูนิคอร์นโอเค ฉันเป็นปลาวาฬพ่นน้ำส่วนเธอเป็นปลาวาฬยูนิคอร์นแล้วกัน แล้วเธอน่ะเป็นปลาฉลาม
นะคะแล้ว
โอ้ยส่วนฉันนะเป็นเพนกวินที่น่ารักที่สุดเลย ฉันก็อยากจะไปสวนสัตว์แล้วเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่าส่วนฉันก็เป็นตัวอะไรนะเนี่ย เป็นแกะหรือเปล่า น่าจะเป็นแกะเลยนะ ไม่ใช่ ฉันเป็นแพะต่างหาก อ๋อ แล้วตัวนี้ล่ะ ฉันชื่อเจ้านกขี้โมโหนะจริงๆแล้วน่ะ แต่วันนี้ฉัน กินอิ่มแล้วฉันก็เลยไม่ค่อยโมโหสักเท่าไหร่ ฉันรอให้รถเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันค่อยไปสวนสัตว์แล้วกัน โอ้ยล้อยังหลุดอยู่เลย อุ๊ย น้องอ่างเปาเขาเริ่มประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
อ๋อน้องมาดูเลย
อดทนรอหน่อย อดทนรอหน่อย
ต้อง อันมันต้องใส่อันนี้ก่อนแล้วเข้าใส่นี้
อ๋อ ต้องใส่อันนั้นก่อนแล้วก็ใส่อันนี้ ก็ต้อง ให้เวลาช่างเขาซ่อมรถหน่อยนะคะ เพราะว่า หลุดกระจุยกระจายซะขนาดนี้อะ ก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงแล้วล้อหลุดหมดเลยเนี่ย โอ้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ เริ่มมีที่นั่งของคนขับแล้ว โอ้โห อุปกรณ์เขาพร้อมนะพี่อั่งเปาเนี่ย โอ้โหเขาหมุนหมุนหมุนใหญ่เลยอะ อีกไม่นานเราก็จะได้ไปส่งสัตว์ต่างๆที่สวนสัตว์แล้ว ไม่น่าจะนานหรอก ใกล้เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวใส่ล้ออีกสี่ข้างนะ เราก็เริ่มจะวิ่งได้แล้ว เราก็ต้องใส่กระบะลงไปก่อน ใส่กระบะลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ต้องใส่น็อตเข้าไป ใส่น็อตเข้าไป แล้วเราก็ค่อยหมุนหมุนหมุนให้มันแน่นนะ คราวหลังก็ขับให้ระมัดระวังด้วยละกันจะได้ไม่ต้องมาคอยซ่อมอยู่แบบนี้เนี่ย <laughs> พี่อั่งเปาซ่อมเก่งจังเลยนะคะ พี่อั่งเปาทำไมซ่อมรถเก่งขนาดนี้ล่ะครับ
ฮ่า
<laughs> เป็นช่างเหรอครับพี่อั่งเปา อ๋อ โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยซ่อมให้ โอ้ หมุนแน่นแล้วยังล่ะครับเนี่ย หมุนแน่นแล้วยังครับ
เดี๋ยวกดโพสต์ดอก ข้อนี้
พอหมุนเสร็จแล้วเราก็ใส่หลังคานะครับ ใส่ให้มันตรงกับร่องกับรอยกับรู เวลาขับนะ ฝนก็จะได้ เวลาฝนตกอะ จะได้ไม่เปียกอะค่ะ คนขับก็จะได้ขับแบบว่า ไม่เปียกไม่ป่วย เพราะว่าถ้าเปียกเกินไปนะ ก็จะไม่สบายอีก หมุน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 เข้าไปแล้วก็หมุนเข้าไป
เดี๋ยวไอ้กินมันไม่ดัง
หมุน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 เข้าไปแล้วก็หมุนเข้าไป หมุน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 เข้าไปแล้วก็หมุนเข้าไป สัตว์ทั้งหลายเป็นกำลังใจให้พี่อั่งเปา พี่อั่งเปาซ่อมเก่งทุกอย่างเลยนะคะ พี่อั่งเปาซ่อมได้ทุกสิ่งเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ล้อเข้าไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อ
ถ้ากดน็อตหมดแล้วเหลือตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้ก็เป็นอยู่เหมือนเดิม
นๆ อ๋อ โอ้นี่เราใกล้จะเสร็จแล้วนะ ตอนนี้นะคะช่างพี่อั่งเปาเขาใส่ล้อเข้าไปให้ก่อน ก็หมุนหมุนหมุนล้อเข้าไป โอ้โห ล้อข้างที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าสัตว์ทั้งหลายอดทนรอหน่อยนะ โอ้โหล้อหมุนได้ด้วย แล้วเราก็ใส่ล้อข้างที่สองเข้าไป โอ้โห ขอบคุณมากเลยพี่อั่งเปา เฮ้เราจะได้ไปสวนสัตว์กันสักที ลูกเต่าหิวข้าวแล้วเนี่ย อยากจะไปกินผักบุ้งที่สวนสัตว์แล้ว ใกล้จะซ่อมรถเสร็จแล้ว เย่เย่เย่จะได้ไปมัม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 ผักบุ้งสักทีหนึ่ง ว้าว เหลือล้ออีกแค่ข้างเดียวเองก็เสร็จแล้ว เย่เย่เย่ดีใจจังเลย โอ้เหลืออีกแค่นิดเดียวเอง ฮ่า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  ใกล้เสร็จแล้วว้าวว้าวว้าวโอ้โห ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือใส่กระบะลงไป ใส่กระบะลงไป โอ้โห โอ้โห เสร็จแล้ว โอ้ กลับมาหล่อเลย โอ้โห ช่างพี่อั่งเปาซ่อมเก่งจังเลย ว้าว ขับได้เหมือนเดิมแล้วสิ โอ้ มีล้อครบถ้วนแล้ว โอ้ มีรถกระบะเรียบร้อยด้วย ว้าว ดีใจจังเลย เราจะได้ไปส่งสัตว์ที่สวนสัตว์กันต่อ อ้าว สัตว์ทั้งหลายกระโดดขึ้นหลังลุงรถบรรทุกได้เลย เดี๋ยวจะพาไปส่งที่สวนสัตว์แล้วก็ ลูกเต่าก็จะได้ไปกินผักบุ้งสักทีนึง เออขอบคุณรถเธอสองคันมากเลยนะที่พามาเจอช่างพี่อั่งเปาเนี่ย
แม่ละ
ซ่อมฉันเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเลย ต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยล่ะ จะได้ไม่ต้องมาชนกันนะ
แม่แม่จะพา
ดีใจด้วยนะที่คุณลุงปลอดภั ย เดี๋ยวไปส่งที่สวนสัตว์นะ ขับไปได้เลย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
โอเคนี่คือน้ำก่อนนี่
ย